Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast brought to you by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความจาก Curtis Pike นะฮะ ชื่อว่า ten thoughts you must avoid to become mentally unbreakable นะฮะ การฝึกจิตแล้วกันอยากจะบอกว่าถ้าใคร มีเวลาว่างๆนะ ผมแนะนำ หนังใน Netflix ซึ่งจริงๆมันก็เป็นหนังดังแหละ ผมเชื่อว่าหลายท่านก็ดูไปแล้วกว่าตอนนี้จะลงเนี่ยนะ ก็คือ Gran Turismo สนุกมาก คือถ้าได้ดูในโรงจะสนุกกว่านี้ ตอนแรกแบบไม่ได้คิดว่าจะสนุกนะในพูดจริงคือแบบตอนแรกแบบเปิดแบบไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะฮะ แบบจริงๆแอบแบบว่าเล่นมือถือไปด้วยซ้ำตอนแรกที่ที่หนังแบบเริ่มเริ่มอะนะ แต่แบบสักพักต้องต้องวางโทรศัพท์เลยอะคือมันมันนะฮะ คือมันไม่ได้แบบสนุก แบบ บทลึกซึ้งเลยแต่มันมันอะมันเป็นหนังที่มันนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบเล่นเกม หรือว่าใครชอบรถ แน่นอนนะฮะก็จะชอบอยู่แล้ว คืออย่างนี้ดูเสร็จแล้วอะ อยากไป <laughs> อยากได้เนี่ย เก้าอี้เล่นเกมแบบแบบที่มันเป็นพวงมาลัยมีเหยียบคลัชมีแบบเก้าอี้มีจอข้างหน้าสามอันเลยเนี่ยนะฮะเออแต่ว่านั่นแหละ นะ <laughs> ครับลองไปดูกันนะฮะ Gran Turismo สนุกดีนะฮะโอเค มีอะไรบ้างนะครับสิบอันนะครับ อันที่หนึ่งเป็นอันที่เราพูดบ่อยมากก็คือการไป worry กับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นะครับ และส่วนใหญ่บนโลกใบนี้นะครับคุณควบคุมไม่ค่อยได้ทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรจะ worry อย่างเดียวนะครับ คือสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ทีนี้เวลาในสถานการณ์ของโลกจริงเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราควบคุมได้และไม่ได้เนี่ยมันถูกแพ็กเกจมาอยู่ด้วยกันบางทีมันอยู่ด้วยกัน ถ้าเป็นอาหารก็คืออยู่ในจานเดียวกันนะครับเราต้องแยกดีๆนะเพราะว่าบางทีมันดูเหมือนว่าเราจะควบคุมได้นะครับแต่จริงๆเราควบคุมไม่ได้แล้วมันก็จะมีของที่ดูเหมือนว่าเราจะควบคุมไม่ได้แต่จริงๆเราควบคุมได้นะฮะเพราะฉะนั้น ตั้งสติดีๆเวลาเจอปัญหายากๆนะครับอันที่สองนะครับ สิ่งที่เราควรจะ หลีกเลี่ยงนะครับก็คือการไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นจะเรียกว่าอิจฉาก็ได้นะครับก็อันนี้ต้องฝึกเลยนะเพราะว่าผมก็เป็นเวลาเห็นคนแบบมีนู่นมีนี่เราก็ บางทีผมรู้สึก เออมันคือความอิจฉานั่นแหละนะแต่มันต้องมันต้องพยายามบอกตัวเองทันทีเลยว่าเฮ้ยความรู้สึกนี้ไม่มีประโยชน์มันมีแต่ทำร้ายเราเองนะครับความอิจฉาไม่เหมือนกับ เอ่ออย่างสมมุติเราเห็นคู่แข่งเราทำอะไรดีแล้วเราอยากทำเพราะเราต้องการที่จะพัฒนา สินค้าหรือแบรนด์เราให้มันไปสู้คู่แข่งอันนี้ไม่ใช่อิจฉานะนี่คือคือสิ่งที่ควรทำนะครับแต่ความอิจฉามันเป็นความรู้สึกแบบร้อนๆอยู่ในใจคือเราก็ไม่ได้จะทำอะไรแต่ฉันไม่ชอบไอ้นี่นะฮะประมาณนี้ นะครับอันที่สามก็คือว่าหลีกเลี่ยงการ ไปแคร์มากกับสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับตัวคุณนะครับเพราะว่า ความคิดของคนอื่นส่วนใหญ่แล้วกัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไม่ได้ matter อะไรเสียเวลาคือคุณเสียเวลาไปคิดเรื่องเรื่องพวกนี้นะเอาเวลาไปทำอื่นดีกว่าข้อที่สี่ก็คือว่าหลีกเลี่ยงการหนีจากความรับผิดชอบนะครับสิ่งสำคัญมากเลยเนี่ยนะฮะที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งคือเราต้องเผชิญหน้ากับ สิ่งที่เราเป็นความรับผิดชอบของเรา โดยไม่หนี นะครับหลายครั้งเนี่ยนะครับคำว่าหนีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแบบเดินหนีอย่างเดียวนะ มันคือการแบบสมมุตินะเราต้องจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จแต่เรารู้สึกแบบเราไม่อยาก มันยังไงก็ไม่รู้มันกลัวยากกลัวนู่นกลัวนี่เราก็เลย ผัดวันประกันพรุ่งนี้ก็เป็นความการหนีวิธีหนึ่งหรือเราก็เลยไป ออกไปทำอะไรให้มันลืมลืมไปก่อนเดี๋ยวค่อยทำนะฮะก็เป็นรูปแบบของการหนีรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเรื่องนี้นะครับข้อที่ห้าก็คือหลีกเลี่ยงหรือว่า avoid thinking that life owes you something ก็คืออย่าไปคิดว่าชีวิตหรือจริงๆคือโลกอะนะฮะ เป็นหนี้อะไรคุณ เนาะคือโลกนี้ไม่ได้เป็นหนี้อะไรคุณเพราะฉะนั้น เอ่ออย่าไปคิดว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่เกิดกับฉัน ไม่ไม่ได้มีโลกนี้ไม่ได้เป็นหนี้อะไรเรานะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับตัวเองเราก็จัดการซะ นะครับ ในในนี้เขาเขียนเลยนะเนี่ยผมมาอ่านภาษาอังกฤษให้ฟัง if you don't like your life do something about it นะครับ if you don't like your town move ถ้าคุณไม่ชอบเมืองของคุณย้ายเมือง if you don't like your country leave ถ้าคุณไม่ชอบประเทศคุณย้ายประเทศนะครับ if you don't like your financial status improve it ถ้าคุณไม่ชอบสถานการณ์ทางการเงินของคุณตอนนี้ก็ทำให้มันดีขึ้นนะนั่นคือความหมายของเขานะครับ ข้อต่อมาคือหลีกเลี่ยงการที่จะรู้สึกแบบ สมเพชตัวเอง อ่ะนะฮะสมเพชตัวเอง คือบางทีเราจะรู้สึกว่าทำไมฉันมันห่วยแบบนี้ หลีกเลี่ยงความความรู้สึกนี้ไม่ดี เพราะมัน เพราะว่าอันเนี้ยจะทำให้เราตกเป็นเหยื่อของความคิดของเราเองนะครับ เราต้องพยายามคิดว่าเฮ้ยการคิดว่าเราห่วยเนี่ยนะฮะไม่มีประโยชน์ นะฮะเรามาคิดดีกว่าว่าเราจะทำยังไงให้ดีขึ้น คือเรารู้ว่าวันนี้ยังไม่ดีพอ แต่การบอกว่าตัวเองไม่ดีพอหมายถึงว่าเฮ้ยเราต้องปรับปรุงกับการบอกว่าแกมันเป็นคนห่วยแกมันคือไอ้ loser เนี่ยมันต่างกันนะฮะสองนี้มันต่างกันนะนะฮะมันต้องต้องระวังดีๆเหมือนกันนะครับ ข้อต่อมาคือ อย่าไปกลัวความรู้สึกที่จะต้องอยู่คนเดียว จริงอยู่ที่มนุษย์เราอ่ะเป็นสัตว์สังคมนะครับแต่หลาย ๆ ครั้งเนี่ยการอยู่คนเดียวหรือว่าการที่เราอยู่กับความเหงาเนี่ยมันเป็นระบบการ heal ชีวิตเราอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เออคือเราอาจจะถูกสร้างมาให้อยู่กับคนเยอะๆอ่ะใช่ แต่ว่าในบางจังหวะของชีวิตนะครับ การอยู่คนเดียวเป็นเรื่องที่ดีนะฮะสิ่งที่เขาพยายามจะสื่อเนี่ยโดยเฉพาะอันเนี้ยคือเกี่ยวข้องกับคนเลิกกับแฟนอะประมาณเนี้ยนะฮะคือเขาบอกว่าอย่าไปกลัวว่าไอ้ความเหงาที่เกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องเลิกกับใครสักคนหรืออะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรขนาดนั้นบางทีอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับคุณด้วยซ้ำเพราะมันทำให้คุณได้มีโอกาสทบทวนตัวเองนะครับ ข้อต่อไปก็คือว่าอย่าไปกลัว งานยากๆ Ralph Waldo Emerson เนี่ยเคยกล่าวไว้ว่า the mind once stretched by a new idea never returns to its original dimension งานยากๆ ความท้าทายยากๆเนี่ยมันจะขยายความคิดหรือสมองคุณ และเมื่อมันขยายไปแล้วมันจะไม่กลับไปที่เดิม เพราะฉะนั้น ถ้าคุณอยากเป็นคนเก่งขึ้นฉลาดขึ้น คุณต้องพยายามไปทำงานยากๆ ข้อที่ เก้า คือหลีกเลี่ยงการไปเครียดเกี่ยวกับอดีต มันมีสำนวนหนึ่งของฝรั่งที่บอกว่า don't cry over spilled milk นะแม่ผมชอบพูดกับเด็กๆ แล้วก็คือ คุณทำแก้วนมหกไปแล้วอะนะฮะอย่าไปร้องไห้กับมันนะครับ เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะมันมันมันไม่เกิดอะไรขึ้น หลายครั้งเนี่ยเราใช้เวลาจำนวนมากเลยนะของชีวิตเรานะ ไปคิดถึงอดีตที่มันแก้อะไรไม่ได้แล้วอะคือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆอะมันทำอะไรไม่ได้จริงๆคือทำอะไรไม่ได้จริง ๆ แล้วนะฮะเราก็รู้แต่เราก็ยังไปวนอยู่แถวนั้นอะซึ่งมันก็ทำให้เรา เสียโอกาสในการใช้ชีวิตณตอนนี้ไป นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ คนจำนวนมากบนโลกใบนี้ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ ไม่ใช่เพราะว่าไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีความสามารถ แต่เพราะว่าล้มเลิกเร็วเกินไปคืออีกนิดนึงจะได้อยู่แล้วนะฮะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ ในความเป็นจริงเราก็ต้องมีการฝึกกันนิดนึงนะว่าเราต้องพยายามถึงจุดไหนอะตัวคุณเองอาจจะรู้ นะฮะว่า เท่านี้คือสุดแล้วจริงๆ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยหยุดก่อนในเส้นนั้นนิดนึง นะครับนี่คือ สิบ ข้อคิดของวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
Mission to the Moon. Continue with your mission.
five minutes podcast presented by Ananda Development คิดเพื่อชีวิตคนเมือง ซื้อคอนโดติดรถไฟฟ้า และบ้านทำเลเมือง เลือกอนันดาเท่านั้น ทำเลสะดวกสบายตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต ห้องพร้อมอยู่ตกแต่งครบ ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ หลายทำเล Ananda Development Urban Living Solutions ที่อยู่อาศัยสำหรับคนเมือง